นะสิครับนะก็อาม่าต้องนอนโรงพยาบาลสามคืนครับผ่าตัดด่วน โอ้นะครับมีแต่เรื่องนะสิ ก็ผ่าตัดด่วนนะครับอาม่าก็ต้องนอนโรงพยาบาลตอนนี้ก็ กำลังจะเดินทางนะครับไปเก็บของที่บ้านนะครับนะไปเก็บของ นอนโรงพยาบาลอย่างน้อยสามคืนนะทีสามวัน นะครับสามวันแล้วก็ กลับบ้านนะครับนะก็รอเข้าห้องผ่าตัดสองทุ่มครึ่งครับ วันนี้ก็เลยเวลาว่างก็เลยคุณหมอก็ดูแลอาม่าอยู่ก็เลยมาเก็บของ มาเก็บของที่บ้านของใช้ ที่จะมาเก็บของใช้ที่บ้าน นะครับเก็บของใช้ที่บ้านแล้วก็เดี๋ยว ไปโรงพยาบาลต่อ กลับมาโรงพยาบาลต่อ นะครับก็พรุ่งนี้ก็ต้องไปส่งลูกที่โรงเรียนอีกนะ วันนี้วันเสาร์พรุ่งนี้วันอาทิตย์ นะครับก็ต้องไปส่งลูกที่โรงโรงพยาบาลที่โรงเรียนอีก นะสิก็ นะ อาม่าต้องผ่าตัดด่วนนะสิครับนะผ่าตัดด่วนแต่ขอ สงวนไว้ก่อนว่าผ่าตัดเรื่องอะไรนะครับนะ ขอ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 กำลังใจ เอฟ ซี ครับนะขอกำลังใจ เอฟ ซี นะครับ ขอกำลังใจ เอฟ ซี ทุกคนนะครับนะ ตอนนี้กำลังกลับกำลังจะกลับไปบ้านสิครับนะไปสิครับเดี๋ยวไปเจอที่บ้านนะครับนะ เดี๋ยวตัดต่อไปเจอที่บ้านนะครับผมขออนุญาต รีบขับรถไปเก็บของที่บ้านก่อน นะครับเดี๋ยวต้องไปรับนนจุนที่บ้านป้าป้ากอยอีก นะครับต้องไปรับนนจุนที่บ้านป้ากอยอีกแล้วก็คืนนี้ก็มานอนที่นี่ นะที่บ้าน นะ เก็บมาเขาเก็บกลับมาเก็บของให้อาม่าสินะครับก็ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่ครับขอบคุณทุกท่านนะครับนะ ที่ส่งกำลังใจเข้ามาครับนะก็ อาม่าต้องผ่าตัดด่วนแล้วก็ต้องนอนโรงพยาบาล ด่วน สามวันนี่สิครับ ก็เลยปัสสาวะอักเสบเดี๋ยวยาฆ่าเชื้อมันจะได้ อืม สาเหตุเพราะอั้นอั้นฉี่ นี่ เอฟ ซี เข้ามาคอมเมนต์นี่ครับว่าว่าอั้นฉี่ ชอบอั้นก็จะเกิดอักเสบครับอายุเยอะแล้วไม่ควรอั้นเยี่ยวครับ ไม่เป็นไรหรอกครับยาฆ่าเชื้ออาการก็จะดีขึ้นค่ะ ครับอ๋อก็เพราะว่าอักเสบ กินยาฆ่าเชื้อกินน้ำเยอะๆห้ามอั้นฉี่อ๋ออ๋ออาการนี้คือที่เป็นอย่างนี้คืออั้นฉี่ อืม ฉีดยาฆ่าเชื้อเดี๋ยวก็หาย ไม่เป็นไรมากหรอกครับเป็นแค่การกระเพาะปัสสาวะอักเสบ ทานยาก็หายค่ะ แต่มันไม่ใช่แค่นี้สิครับนะ ต้องผ่าตัดด่วนอีกนะครับแต่ผมขอขอสงวนไว้ก่อนเนาะ ไม่ขอพูดอะไรนะครับนะ เดี๋ยวเขาเป็น ครับ อืม อ๋อที่ฉี่ขัดนี่เป็นเพราะว่าอั้นฉี่ ชอบอั้นฉี่ ทำไมชอบอั้นฉี่ก็เพราะว่าอืม เออนะครับสี่ก็แต่ว่ามันมีอีกอย่างหนึ่งนะครับต้องผ่าตัดด่วนแต่เพิ่งซึ่งผมขอสงวนไว้ก่อนไม่ขอพูดกันนะสิครับนะเป็น อ่า ต้องเข้าห้องผ่าตัดสองทุ่มครึ่งนะครับตัดวันนี้เลย นะครับ แล้วก็คงต้องนอน โรงพยาบาล สามสี่ วันนะครับสามวันคุณหมอบอกว่าอย่างต่ำสามวัน นะครับผมก็ต้องรีบกลับมาเก็บเสื้อผ้าให้อาม่าแล้วก็กลับเก็บเสื้อผ้าเก็บของเก็บข้าวเก็บของ นะครับ ก็ อืม มีแต่เรื่องนะพี่ครับนะ ขอให้มาครับก็เดี๋ยวผมก็ต้องจุดธูปขึ้นธูป ขึ้นธูปบอกแล้วก็คืนนี้ผมต้อง ขึ้นธูปเก้าดอกบอกเพื่อน บอกเที่ยวทาง ปู่ย่านะครับให้รักษาปกปักรักษา อาม่าให้การผ่าตัดครั้งนี้ ผ่านพ้นไปด้วยดีไม่ให้ไม่ให้ ไม่ให้เกิดเรื่องอะไรขึ้น ไม่ให้มีอะไรเข้ามาแทรกซ้อน นะครับสีท่านก็ อืม ก็ขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจที่คอมเมนต์เข้ามานะครับนะก็โอเคแล้วผมก็ได้รู้ ว่าที่เป็นอย่างนี้เพราะว่าเออถูกต้องครับก็เป็น อันอัน อันฉี่มากเกินไปนะครับนะ ก็เลยต้อง อืม อืมเป็นอย่างนี้เอง ก็ขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณคอมเมนต์เข้ามานะครับนะขอบคุณทุกท่านเลยนะครับนะ ใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์นะครับเพื่อเปิดการมองเห็นเป็นกำลังใจด้วยสิครับนะ ฝากกดไลค์ตรงนี้ช่องเขาถูกปิดกั้นการมองเห็นอย่างหนักเลย นะครับ อืม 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 ไปสิครับเดี๋ยวผมขอตัวไปเก็บไปเก็บของก่อน นะครับก็ขอบคุณทุกๆกันนะเตียนะ ก็ต้องนอนโรงพยาบาลด่วน อาม่าต้องนอนโรงพยาบาลด่วนนะครับนะก็ให้พี่ทุกคนเข้าใจนะครับนะ นอนโรงพยาบาลแล้วก็ต้องผ่าตัดด้วยฟรีนะครับต้องนอนโรงพยาบาลแล้วก็ผ่าตัดด้วยนะครับนะก็ขอบคุณ ขอบคุณทุกท่านนะครับนะ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่ ได้ส่งมอบมานะครับ ให้กับอาม่าด้วยครับนะ ก็ขอให้การผ่าตัดในครั้งนี้ครับตรงผ่านพ้นไปได้ดี นะครับไม่ให้มีอะไรไม่ให้มีอะไร ติดขัดแล้วก็ให้มัน ผ่านฉลุย นะครับไปได้ดีนะครับท่าน ก็ขอบารมีปู่และทรงคุ้มครองอาม่านะครับนะ อย่าให้มีเรื่องอะไรที่แทรกเข้ามานะครับ อืม อืม <laughs> โอ้ยสิครับเหนื่อยต้องสู้ครับสิครับเหนื่อยแต่ต้องสู้นะครับ เดี๋ยวก็ต้องไปรับหลานนะครับเดี๋ยวต้องไปรับหลานอีก รับหลานที่บ้านป้านะครับนะ วิ่งรับหลาน ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อนชพัฒที่จะก่อนที่ชพัฒจะเข้าไปโรงเรียนประจำก็เดี๋ยว จะพาชพัฒแวะเยี่ยมอาม่าก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมตื่นมา จะรีบไปหาอาม่า พาจุนครับพาจุน มันร้ายมากเลยเนี่ย โอเคสิครับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปนะครับไว้เพียงนี้เจอกันใหม่วีต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับนะขอบคุณทุกกำลังใจนะครับนะ มีแต่เรื่องให้เครียด โอเคสิครับคลิปนี้ก็บายพี่ครับ เออเหนื่อย